มาแล้วนะครับ ขบวนดีเซลราง ด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพครับ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่1ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ส่วนพิเศษอิสระนั่งปรับอากาศ ขบวนที่44หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ